เรามาทำลายไหมพรมกันเนาะ เอาเอาโทนไหนดี โทนม่วง โทนเหลือง น่าจะเคยเห็นนะ เสื้อไหมพรมสมัยก่อนเนาะ สมัยประชมจะเป็นลายลายอะไรแบบเนี้ย แต่สมัยใหม่นี่ไม่รู้เขาใส่กันอยู่ไหม แต่ฝรั่งเขายังใส่กันอยู่แหละนะ เราก็ทำ ทำขายฝรั่งเด้อ เราก็ทำไปเนาะ อ่ะ เข้ามาที่หน้านี้ แล้วก็เราไปที่บัตร เออ ปกติไอ้ลายเมื่อกี้เนี่ย ลายไหมพรมเนี่ย ป้าชมก็เห็นเขาทำกันด้วยแอป เอ่อ Affinity หรือพวกที่เป็นเวกเตอร์อย่างนี้นะ แต่อันเนี้ยป้าชมทำในแอป ibispaint เราก็ ป้าชมก็จะลอง ป้าชมลองมาทิ้งแล้วแหละ ก็คือใช้บัตรที่มันมีหน้าตาคล้ายๆกับ ไอ เส้นของไหมพรม knitting เนาะ ก็คือรูปหัวใจนี่แหละ ไปที่พื้นฐานก่อนสำหรับทุกคนนะ เรามาปรับบัตรกันก่อนนะ นี่เจอแล้วรูปหัวใจ ก็ไปที่บวกค่ะ บวกข้างหน้า ถ้าเราจะปรับบัตรเราต้องมาที่บวกก่อน ก็คือโคลนนิ่งมันออกไปก่อนเนาะ แล้วก็โอเค แล้วเขาก็จะมาปรากฏในในปรับแต่งเองเนาะ เมื่อกี้เราเลือกที่พื้นฐานนะ เราก็มาทำกันเลยดีกว่า ไปที่พื้นฐานก่อน อ่ะ มาดูที่การเว้นระยะนะ อันแรกนะ อันแรกพื้นฐานการเว้นระยะ ขยับมาใกล้ๆกันนิดนึง ประมาณนี้ อ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เว้น เว้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไปที่ รูปร่างเนาะ มาที่คำว่าหมุนตามนี่แหละ แล้วก็ติ๊กมันให้มันเป็นสีน้ำเงินนะ เสร็จแล้วก็จิ้มออกไปข้างนอกลองดูก่อน โอเค มันเป็นแนวนี้แล้ว โอเค แค่นี้ปรับแค่นี้แหละ แล้วก็ไปที่ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดเส้นตรงเนาะ เห็นไหม ถ้าเราไม่ตั้งต้นดีๆ มันก็จะเอียงหรือว่าตีลังกานะ ขีดมัน โอเค เออ ถ้าเราไม่ใช้ไม้บรรทัดเนี่ย มันจะไม่เป็นเส้นตรงแบบนี้เนาะ ไปที่ไม้บรรทัดก่อนแล้วก็ออฟ ปิดมันก่อน ดู เอ่อ ดูแล้วมันอ้วนไปใช่ไหม เราก็ทำให้มันผอม เราก็ไปที่ลูกศรสี่ทิศนี้ แล้วก็มาที่คำ เอ๊ะ มาที่เครื่องหมายรูปแบบมุมมอง อ่า เสร็จแล้วก็ดึงเขายืดขึ้นหน่อย ให้เขาสูงๆหน่อยอย่างนี้ ผอมๆ อ่า เสร็จแล้วตรงนี้มาดูตรงนี้ ความ แบ่ง มาดูช่วงแบ่งครึ่งเขาประมาณไหน ประมาณสองมิลใช่ไหม เราก็ขยับไอ้อันเนี้ย ให้มันห่างประมาณสองมิลเหมือนกัน ประมาณเอา มันไม่ใช่เวกเตอร์นะ มันทำได้แค่นี้แหละ เราก็ใช้สายตาของเราแล้วกัน อันนี้ก็อยู่ตรงนี้เนาะ กะเอาด้วยสายตา นี่ อ่ะ ติ๊กถูก ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ่ะ อีกนิดนึง ขยับไปนิด อ่ะ ติ๊กถูก เราได้หนึ่งแถวแล้วนะ อ่า เราจะไม่ขีดใหม่นะ เพราะว่าถ้าขีดใหม่อ่ะ มันจะไม่ตรงอันเดิมแล้วนะ เราจะใช้ copy มัน อ่ะ สองนิ้วเคาะ กลับไปก่อน เราก็ไปที่ layer แล้วก็ไปที่บวกที่สองนี่ บวกขาวอันนี้นะ เสร็จแล้วก็ไปที่คัดลอก layer เห็นไหมคะ มันจะเกิด layer ที่สองขึ้นมา ทีนี้เราก็ไปที่ลูกศรสี่ทิศ แล้วก็มาที่เคลื่อนที่ในแนว ตั้งเนาะ แกน Y นะคะ แล้วก็ อ่ะ พยายามเอา ก็ให้เส้น ให้เส้นตรงเนี้ย มัน คือเราจะไม่ทำให้มันซ้อนเข้าไปอยู่ข้างในแบบนี้นะ เห็นไหม เราจะไม่ให้มันซ้อนขึ้นไปข้างบนแบบนี้ นี่ ไม่ให้ไอ้ตัวนี้มัน มัน มันแหลมลงมาเกิน เราจะต้องให้มันพ้นขึ้นไปนะ นี่ เออ ประมาณนี้นะ ให้จำตัวเลขตรงนี้เอาไว้นะ ให้มันลงตัวที่ลงที่เลขศูนย์ก็แล้วกันจะได้ บรรทัดต่อไปจะได้บวกลบกัน ลงตัวนะ ป้าชมเลือกที่สองสี่ศูนย์พิกเซลเนาะ แล้วก็ติ๊กถูก อันนี้ก็หุบมันก่อน เราได้สองบรรทัดแล้ว เราก็มีสอง layer แล้วก็เอาเอา layer เนี่ยลงมาทับกัน ใช้ลูกศรชี้ลงทับกันตรงนี้แบบนี้เลย แต่เราก็ไปที่บวกขาว คัดลอก layer ทำเหมือนเดิมค่ะ ลูกศรสี่ทิศ ทีนี้ก็เคลื่อนลงมา แกน Y เมื่อกี้เท่าไหร่สองสี่ศูนย์ใช่ไหม สองสี่ศูนย์คูณสองเป็นเท่าไหร่คะ แปดศูนย์เนาะ สี่แปดศูนย์ อ่า ติ๊กถูก เสร็จแล้วก็เอาเขาลงมาทับกัน อ่า แล้วก็ไปบวก บวกขาว แล้วก็คัดลอก layer ทำเหมือนเดิมลูกศรสี่ทิศ แล้วก็แกน Y เลื่อนลงมา เมื่อกี้สี่แปดศูนย์ใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ เก้า สี่แปดศูนย์ แปดสองสิบหก เก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ ติ๊กถูก เอาอีก ทับลงมา แล้วก็ลูก เอ่อ แล้วก็ คัดลอก layer อันนี้เราได้สองอัน มันมีพื้นที่ที่แบบมันไม่เท่ากันอยู่นะ เดี๋ยวเราก็เถิบพวกนี้ขึ้นไปข้างบนเลย แล้วก็ไปที่ บวกตรงนี้ แล้วก็เพิ่มโฟลเดอร์ จับเขาทั้งสองอันเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์ก่อน แล้วก็ รวบเขานะ แล้วก็เอาขึ้นไปข้างบนโดยที่มาที่ มาที่แกน Y แกน Y เอ้า อ๋อ ทำไมล่ะจ๊ะ น้องเด้งออกว่า กลับมาใหม่ตอนนี้ เมื่อกี้มันเด้งออก เพราะว่า มันอะไรนะ ป้าชมไม่ได้ล้าง cache มันเลย ก็เลยไปล้าง cache มันออก ห้ากิกเนี่ย <laughs> เอาละ ตอนนี้เข้ามาใหม่แล้วนะ เออ เราต้องขยับมัน ไปที่ลูกศรสี่ทิศ ไปที่แกน Y แล้วก็ให้เขาขยับขึ้นไปข้างบนหน่อย ประมาณนี้ก็ได้ คร่าวๆ แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็เอา layer อันใดอันหนึ่งก็ได้นะ เลือกมัน แล้วก็ลูกศรสี่ทิศ แล้วก็แกน Y ให้มันไหล ให้มันเลื่อนลงมา จำ เมื่อกี้จำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ เอ๊ะ เท่าไหร่วะ น่าจะยี่สิบแหละ เออ ประมาณนี้ อ่ะ ติ๊กถูก แล้วก็เอาอันบน ลงมาทับอันล่าง อ่า แล้วก็ลูกศร เอาเดี๋ยวก่อน เวลาเราจะยุบจะย่อเราอย่าไปโดนในพื้นที่สี่เหลี่ยม พื้นที่ที่เลือกนะคะ เดี๋ยวมันเคลื่อน ไปที่รูปแบบมุมมองให้มันมีจุดตรงกลางเนาะ อ่า ทีนี้ก็ ลากเขาขึ้นมาเลยตรงๆเลย ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็ต้องลากลงมาเยอะหน่อย เออ แค่นี้ ติ๊กถูก ได้ยัง ได้แล้ว โอเค อ่าที่ดูที่ layer ก่อน เราเอาเราเอามันออกจากโฟลเดอร์นะ ออกออกก่อนแล้วก็ลบไปก่อนให้มันเหลืออันเดียว เสร็จแล้วเราจะ Copy ตัวต้นฉบับนี้เอาไว้นะคะ มาที่บวกคัดลอก layer แล้วก็ปิดตาอันต้นฉบับเอาไว้ ทีนี้เราก็จะมาใช้จะมาหยอดสีในอันที่สองนี่แหละ ทีนี้เราก็ไปที่เครื่องมือคทาวิเศษนะคะ เพื่อที่จะเลือกรูปหัวใจเนี่ย เราเราเลือกอันไหน อันนั้นเราก็จะไประบายสีนะ เอาเอาลายแบบไหนดีเอ่ยเอากากบาทไปก่อนแล้วกันนะ จิ้มไปก่อน อืม อืม เสร็จแล้วก็ไปที่บัตร เลือกบัตร ปากกา marker แบบแข็ง อ่ะ แล้วก็จิ้มออก แล้วก็มาเลือกสี เอาสีโทนไหนดี โทนนี้แล้วกันนะคะ เอายังไง ตรงกลางสว่างแล้วก่อน เอาตรงกลางสว่างก่อน แล้วก็ไประบายเลย อ่า จะเห็นว่าอันไหนที่เราเลือกที่มันเป็นเส้นประเนี่ย สีมันก็จะไม่ทะลุ ออกมาข้างนอกนะคะ มันก็จะอยู่ภายในวง เส้นประนั้นเนาะ ต่อไปเราก็จะแยก อ่า ตัวที่ระบายสีแล้วออกมาก่อนนะ ไปที่เครื่องมือนี้ค่ะ แล้วก็ไป ตัด อ่า แล้วก็ไปที่เดิม แล้วก็วาง เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ ติ๊กถูก ดูที่ ดูที่ layer นะคะ ตอนนี้เรามี layer สามขึ้นมาก็คือสีเหลืองเนี่ยนะ ทีนี้เราก็ ไปตรงนี้ลบ ลบพื้นที่ที่เลือกก่อน ลบเส้นประออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็ไปเลือก ไปเลือกเครื่องมือคทาวิเศษอีกครั้ง เดี๋ยวเราจะใส่สี อ่า เอาไงดีนะ เอาแบบนี้ เอาประมาณนี้หน่อยหนึ่ง เอาดอกนี้ อย่างนี้แล้วกันเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนั้น ห้า แล้วก็สอง แค่นี้มั้ง อ่ะ แล้วก็กลับไปที่บรัชนะ เลือก สีเมื่อกี้เราเอาโทนนี้ใช่ไหม เราค่อยๆสว่างเนาะ เอาอันนี้ เอ๊ะ หรืออันนี้ดิ เอาอันนี้อ่ะ ข้ามขั้นไป ข้ามขั้นไปเลย อ่ะ โอเค ได้แล้ว เสร็จแล้วก็ไป ตรงนี้สี่เหลี่ยมนี้ แล้วก็ไปที่ ตัด แล้วก็ไปที่วาง ติ๊กถูก เดี๋ยวดูก่อนมันมาไหมโอเคเกิด layer ที่สี่แล้วนะคะไอตัวที่เราทำสีเมื่อกี้นะ แล้วก็ไปลบพื้นที่ที่เลือกก่อน แล้วก็กลับไปที่คทาอีกครั้งตรงตอนนี้เราเอาตรงนี้แล้วกันนะหนึ่งสองสามสี่ อ่าอย่างนี้อย่างนี้โอเค กี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าโอเคหนึ่งสองหนึ่งสอง แล้วก็ไปที่บัตร สีอะไรอีก สีนี้แล้วกันอ่ะ อืม แล้วก็ไป ไปที่เส้นประอันนี้แล้วก็ตัด แล้วก็วาง แล้วก็ติ๊กถูก เสร็จแล้วก็ไปลบพื้นที่ที่เลือกอ่า อ่าทีนี้ยังไงดีล่ะ เอาเป็น ไปที่คทาวิเศษใหม่นะคะ เอาเป็นยังไงดี <laughs> ไม่ได้คิดลายมาก่อนเนาะ อืม อย่างนี้ก็แล้วกันอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ เออ อ่ะลองดูก่อน เว้นหนึ่งอัน อืม กลับไปที่บัตร เลือกสี อันนี้อ่า โอเค แล้วก็อันไหน อันนี้อีกอ่ะกลับมาที่อ๋อเดี๋ยวก่อน ไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปตัด แล้วก็ไปวาง ติ๊กถูก อ่าต่อไป ไปคาถาวิเศษเหมือนเดิมอ่ะอันนี้ต่อไปก็ไปลบพื้นที่ที่เลือกก่อน แล้วก็มาเลือกอันนี้ต่อไปหนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสองอ๋อ โอเคสีเดิมนะไปที่บัตร ระบายสีเหมือนเดิม โอเค แล้วก็ไปที่ตรงนี้แล้วก็ไปตัด แล้วก็ไปวาง แล้วก็ไปติ๊กถูก โอเคแล้วก็ไปลบพื้นที่ที่เลือก อ่า ต่อไปก็ไปที่คาถาวิเศษอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็จะเลือกเลือกข้างในเนาะ เลือกข้างใน อุ้ย จิ้มเร็วไปหน่อยนะ พลาดไปโดนข้างนอกค่ะ ค่อยๆจิ้มนะ อ่ะอันนี้เราผิดไหมเนี่ย อ่ะไม่ผิดนะ อ่ะโอเค แล้วก็ไปที่บรัช ไปหาสีเมื่อกี้สีตรงไหนแถวนี้ใช่ไหม เอาอะไรเดียวเอาอะไรดี นี่เอาอะไรไปแล้วเนี่ย เอาอันนี้ไหม อันอันเอาอันเข้มละเอาอันเข้มไป โอเค ต่อไปก็ข้างนอกข้างนอกต้องเป็นสีตรงข้ามละ สีที่ไม่ค่อยเข้าพวกกับเขา เอา เอาโทนนี้แล้วกันเนาะ อ๋อเดี๋ยวก่อนลืม เราจะต้องไป ตัด แล้วก็ไป วางก่อน แล้วก็ไปติ๊กถูกตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปลบพื้นที่ที่เลือกอ่า ต่อไปก็กลับไปที่คาถาวิเศษทีนี้ก็เลือกอันที่เหลือละสีดำที่เหลือทั้งหมด หมดยัง หมดยังเอ่ยอ่าดูสิมันเส้นปากหมดยังโอเคนี้ก็ไปที่บรัช เลือกสีแล้วสีนี้เอาค่ะโอเคอ่ะ ทาระบายลงไป อ่าเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้ก็ไปที่ ตัด เสร็จแล้วก็วาง แล้วก็ติ๊กถูก โอเคแล้วก็ลบพื้นที่ที่เลือก เหลืออีกสองสามอันเดี๋ยวก่อนเราเลือกก่อน เลือกก่อนแล้วก็ ไปที่บัตร อืม แล้วก็ลบ พื้นที่ที่เลือก แล้วก็อันไหนอีกแล้ว อันนี้สีเข้ม ไปที่คาถาแล้วก็เลือก แล้วก็ไปที่บัตร แล้วก็มาที่สี โอเค ก็ลบลบพื้นที่ที่เลือกอ่า เราต้องลบพื้นที่ที่เลือกทุกครั้งนะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปที่ layer นี้ layer ที่เป็นสีดำเนี่ยปิดตามันนะ เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะปิดตาเห็นไหมมันมีเส้นขอบอยู่เส้นขอบสีดำเนี่ยมันก็คือเกิดจากไอ้ตัวเนี้ย เราปิดตามันก่อนหา หายไปแล้วเห็นไหมคะ ทีนี้ก็ดูก่อนเราใส่อะไรผิดไหม ดูความเรียบร้อยว่าใส่ผิดสี ไหมอ่ะไม่ผิดโอเค ทีนี้ก็ไปที่บวกค่ะแล้วก็เพิ่มโฟลเดอร์ เอาพวกนี้ไปไว้ในโฟลเดอร์นะคะ เนี่ยดึงที่ขีดสามขีดไปทางขวา อ่ะใส่ให้หมดเลยอุ้ย ใส่ให้หมดอ่ะ แล้วก็ยุบมัน อ่ะ ต่อไปก็ไปบวก แล้วก็เพิ่ม layer จากโฟลเดอร์ แล้วก็ปิดตาอันล่างเอาอันบนเอาไว้ เสร็จแล้วก็ไปที่ตรงนี้สี่เหลี่ยมสีขาวตรงนี้นะ ไปเปลี่ยนสีพื้นหลังก่อนนะ เอาสีอะไรดีนะ สี สีออกเขียวๆดีกว่าสีเขียวเทาๆนะ เอาประมาณนี้อ่า แตะทิ้งก่อนแตะทิ้งก่อน เอาแล้วก็ต่อไปก็ไปที่ตรงนี้นะ ไปลูกศรสีทิศใหม่นะ แล้วก็เลื่อนเข้าไปทางทางขวาหน่อยเพราะว่า ตรงนี้มันห่างนะ ตรงนี้ก็ห่างแต่มันห่างไม่เท่ากัน อันนั้นเราก็ เลื่อนมาทางขวาหน่อยสองทีแล้วกันสองข้างสองข้าง พยายามอย่าให้โดนข้างในนะเนี่ย ถ้าโดนข้างในเนี่ยเห็นไหมมันจะขยับแบบเนี้ย ไม่ได้เห็นไหม พอไม่ได้แล้วทำไงแล้วก็กากบาทไปใหม่แล้วก็เราก็ไปลูกศรสีทิศใหม่ ไปตรงนี้ทำซ้ำแล้วก็ไปที่ซูมย่อเขา ย่อให้เป็นยี่สิบห้าอ่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วที่ถูก โอเคเราจะให้ลายมันผ่าครึ่งนะคะ เนี่ย ทั้งข้างล่างข้างบนให้เขาผ่าครึ่งเพราะเวลาเขาต่อลายนะ เขาจะได้มีที่อ้างอิง ลายจะได้ทับกันเป็นรูปพอดี แต่ถ้าเราเอาให้เขาต่อลายตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่มันเป็นรอยช่วงที่มันเหมือนเส้นตรงเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดมากเลยถ้า ถ้ามันต่อแล้วมันไม่ไม่พอดีอ่ะมันอาจจะห่าง ตรงเนี้ยต่อแล้วอาจจะห่างกว่าช่องอื่นๆหรือว่าต่อแล้วแคบแคบกว่าช่องอื่นๆอ่ะมันจะเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีแบบผ่าครึ่งลายแบบนี้นะคะ อ่าได้แล้วหนึ่งลาย ต่อไปเราก็ไป ลูกศรชี้กลับ ย้อนกลับไปแกลเลอรี่ของฉัน ไปที่ตัว I ตั้งชื่อ อันนี้ป้าต้องป้าชมตั้งชื่อแล้ว ติ๊กถูก แล้วก็ไปที่ตรงนี้แชร์ แล้วก็ไปที่ภาพ เลือก พี เอ็น จี ก่อน แล้วก็โอเค ป้าชมเลือกก่อนเพราะว่าป้าชมชอบลืม ก็เลยเลือกอันข้างหน้าก่อน ชอบลืมแล้วก็เซฟซ้ำไง อ่ะ ไปที่ พี เอ็น จี อันนี้เรา เราเอาขึ้นไปไว้ที่ Google Drive นะคะ ต่อไปก็แชร์อีกทีนึงค่ะ เป็นภาพ ป้าชม อ๋อ เลือก JPEG ส่งสองที่ก็เลย เซฟทั้ง JPEG และ พี เอ็น จี นะ อ่ะ ขึ้นไปแล้วเรียบร้อย วันนี้ก็คงได้แค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมา ทำลายอื่นต่อไปนะคะ